ความดันสูงไม่ควรทำสิ่งนี้ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ม.หมิวรีวิวเบาหวานนะคะ วันนี้จะมาบอกนะคะ สิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ ถ้าคุณเป็นความดันค่ะ อย่างแรกนะคะ ควรพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ควรนอนอย่างน้อยนะคะ ไม่ควรต่ำกว่า 6 ชั่วโมงค่ะ อย่างที่สองนะคะ ถ้าคุณกินรสจัดนะคะ หรือว่าอาหารที่มีรสแซ่บที่ชอบกินอยู่ทุกวันนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ควรค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ ไม่ควรดื่มเครื่องดื่มชูกำลังมากเกินไป เช่นพวกชากาแฟ หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่เป็นขวดๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ค่อนข้างอันตรายสำหรับคนที่เป็นความดันสูงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้า 1 ใน 3 นี้คุณมีแค่ 1 ข้อที่ทำบ่อยครั้งก็ค่อนข้างอันตรายแล้วนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องความดันนะคะ จะปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ สามารถ direct message มาได้เลย เพราะว่าหมิวมีตัวนี้ค่ะ ตัวช่วยที่ดีค่ะ กลูแคร์ค่ะ วันนี้อย่าลืมใช้ชีวิตให้สนุกนะคะ ความดันก็อันตรายค่ะ Have a nice day.